จัดไปครับพี่สายช่าง ตัวนี้เป็นคีมย้ำนะครับ หางปลาแบบคอร์ดเอ็นนะ เป็นคีมย้ำหางปลาแบบคอร์ดเอ็นนะครับผม ในตะกร้าเราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาเป็นตัวคีมย้ำอย่างเดียวนะครับ หรือเป็นเซตคู่แบบนี้ แต่ผมแนะนำนะครับ ให้เป็นเซตคู่แบบนี้นะครับ คุ้มกว่านะครับ ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย ชิ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ อ่า ในกล่องนะครับ จะมีหางปลาแบบคอร์ดเอ็นนี่นะครับ มีเลือกขนาด ขนาดเลือกนะครับ อ่า มีหลายขนาดนะ อ่า มีหลายขนาดนะครับผม ตัวนี้เขาบอกว่าสามารถย้ำได้ตั้งแต่เบอร์ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ อ่า ศูนย์จุดสองห้า ถึง สิบ มิลนะ นี่นะครับ เห็นไหมอ่า นี่ ถ้าย้ำ ย้ำแล้วหน้าตาเป็นไง อ่า นี่นะครับ ย้ำแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม อ่า ถ้าใครสนใจนะครับ ตัวชุดคีมย้ำหางปลาแบบคอร์ดเอ็นนะครับผม ผมแนะนำให้ซื้อเป็นคู่อย่างนี้นะครับ หนึ่งเซต หนึ่งพันสองร้อย ชิ้นนะครับ ผมปักตะกร้าไว้ที่ด้านล่างแล้วนะครับผม